สวัสดีครับ วิดีโอสอนใช้งาน Odoo Portal นะครับ วันนี้สอนเรื่องการสร้างลูกค้านะครับ เราอยู่กันที่โมดูล Sales นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราสร้างลูกค้าเนี่ย ก็ให้คลิกที่ Customer ตรงนี้นะครับ จะปรากฏ list ลูกค้าก่อนนะครับ จากนั้นคลิกที่ Create นะครับ วิธีการสร้างลูกค้าเนี่ย เราสามารถที่จะใส่รูปของลูกค้าได้นะครับ แล้วก็เลือกประเภทก่อนนะครับ ว่าเขาเป็นบุคคลหรือเป็นบริษัทนะครับ ตรงนี้นะครับจะแตกต่างกันที่ว่าบุคคลเนี่ยจะมีเรื่องของ position ขึ้นมาให้นะครับ ส่วนบริษัทเนี่ยก็จะไม่มีนะครับ จะเป็นบริษัท ค้าขายจำกัดนะครับ จากนั้นตรงนี้ใส่ที่อยู่นะครับ ที่อยู่เขตนะครับเมืองนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่แค่ที่อยู่บ้านเลขที่ตรงนี้ใส่เขตแขวงแล้วก็จังหวัดนะครับ เมืองกับ state นี่ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็ใส่เรื่องของ zip code หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ อย่างนี้ country เลือกประเทศไทย เว็บไซต์นะครับ ให้เราเอาเว็บไซต์ของลูกค้ามาใส่นะครับ กรณีที่มีไม่มีก็ไม่เป็นไร แท็กนะครับ การสร้างแท็กเนี่ยจะเป็นการสร้างกลุ่มลูกค้านะครับ เพื่อออกไปใช้ในการรายงานต่างๆนะครับ เช่น กลุ่มลูกค้านี้เป็นค้าขาย หรือว่าเป็นลูกค้าขายโทรศัพท์ เกี่ยวกับโทรศัพท์โอเคเลือกสีได้นะครับ ตรงนี้ เป็นกลุ่มประเภทของลูกค้าหรือจะเป็นกลุ่มอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้เอาไปใช้ในการคำนวณ report นะครับ ตรงนี้จะเป็นแท็กที่ดูดไปทำ report ได้เหมือนกัน แล้วก็โทรศัพท์ตรงนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ ศูนย์สอง นะครับ phone mobile ก็เป็นเบอร์ ศูนย์แปด หรือว่า ศูนย์หกหนึ่ง อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป แฟกซ์นะครับ อีเมลตัวนี้เนี่ยจะสำคัญมากนะครับ เพราะว่า Odoo เนี่ยสามารถที่จะส่งอีเมลออนไลน์ผ่านระบบได้นะครับ เราต้องกรอกเรื่องของอีเมลของลูกค้านะครับ เพื่อจะมีปลายทางในการส่งข้อมูลนะครับ อาจจะเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับเคมินเป็นต้นนะครับ สิ่งที่ต้องกรอกอีกนะครับ ในการสร้างลูกค้าก็คือให้มาที่ taxation ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้นำชื่อลูกค้ามาใส่ที่เลขที่เสียภาษีนะครับ พร้อมกับใส่ branch code ถ้าเป็นสำนักงานใหญ่ให้ใส่ ศูนย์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  จากนั้นใส่เลขผู้เสียภาษีนะครับ เป็นต้นนะครับ ประเภทเงินได้เนี่ยกรณีที่เรารู้ว่าเขาเราออกมาตราภาษีอะไรให้เขาภงดอะไรให้เขาเนี่ยสามารถ fix ได้ถ้าเรา fix ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรา fix ไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าการจ่ายเงินจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเลือกภงดอีก ตรงนี้ถ้าใส่ไปเนี่ยมันจะ auto อัตโนมัติให้ในกรณีที่เราเลือกลูกค้าเจ้านี้ในการจ่ายเงินภงดถ้าเราใส่ตรงนี้ไปมันจะปรากฏให้อย่างเช่น เราใส่ ห้าสิบสาม ไป ตอนที่เราทำการจ่ายเงินเนี่ยเราเลือกลูกค้าค้าขายจำกัดขึ้นมาเนี่ย Odoo ก็จะรู้ทันทีเลยว่าเจ้านี้เนี่ยต้องจ่ายภงดห้าสิบสามทุกครั้ง แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้จำเป็นต้องใส่จ่ายแบบ ห้าสิบสาม ทุกครั้ง หนึ่ง ทุกครั้งเนี่ยหรือว่ามาตราแบบนี้ตลอดเหมือนกันตลอดเนี่ยก็คือไม่ต้องใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ การทำเซลล์เพียงเท่านี้นะครับ กรอกพื้นที่สำคัญสำคัญตามที่ได้กำหนดนะครับ สวัสดีครับ